นะครับ สวัสดีครับ <laughs> หลังจากวันก่อนน้องเขาเผาบ้านผมไปนะครับ จากคลิปปลาเผานะฮะก็ วันนี้กิจกรรมหลังเลิกงานครับ วันนี้ทำอะไรจ้าลูก
ยำเห็ดค่ะ
นะครับ
ยำ
แม่ครัวคนเดิมฮะที่เผาบ้านกันไปวันก่อนนะ
ยำ สวย
<laughs> นี่จะทำยำเห็ดฮะ ยำเห็ดสดใช่ไหมสดไหมหรือสุก
ๆสุกสิ
อ๋อ ยำเห็ดสุกมีเห็ดอะไรบ้าง
มีเห็ดเข็มทอง
โอเค
เห็ดออริจิแล้วก็เห็ดอะไรไม่รู้
โอเคมันเริ่มตรงนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวต้องลองดูครับตอนก่อนอื่นเราก็ นำมาทำความสะอาดฮะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการต่อการทำต่อไปครับอันนี้ใส่หมูสับด้วยป่ะ
ใช่ค่ะ
ใส่ด้วยนะโอเคเดี๋ยวรอทำความสะอาดก่อนนะ แม่บ้านของเราครับก็ <coughs> หั่นผักหั่นอะไรกันอยู่ฮะตุบตับตุบตับอย่างเงี้ยครับ
โชว์ skill หั่น
โชว์ skill หั่นฮะอันนี้มีผักอะไรบ้างครับพี่บุ๋มครับ มะเขือเทศ
ขึ้นช่ายหอมใหญ่
ขึ้นช่ายแล้วอะไรหอมใหญ่
แล้วก็พริก
พริก
จบ
จบฮะตกลงเห็ดนั้นเห็ดอะไรครับ
อ่านสิ
<laughs> โอเคฮะเดี๋ยวเตรียมผักก่อนนะ อ่าเราหั่นผักเสร็จครับ
เตรียมน้ำ
ก็เตรียมน้ำลวกผักครับ
ลวกหมู
ลวกเห็ดหมูด้วยนะ
น้องหมูค่ะ
ใช่
อ่าเดี๋ยวรอน้ำเดือดสักแป๊บครับ น้ำเดือดแล้วครับเดี๋ยวเรา ลวกหมูสับของเราก่อนครับ
ที่ผมเอาไปใส่
<laughs>
ก็ใส่ถ้วยนั้นแหละ
ลวกหมูสับก่อนครับ เดี๋ยวผมเตรียมจานดิ อ่าลวกหมูสับให้เดือดก่อนนะครับ
พริกอ่ะ
อันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
ยำ
น้ำยำโอเค
ใส่ไปเลย
ผมทำน้ำยำครับ ก็เป็นพริกตำกับกระเทียมฮะ ใส่ลงไปเติมน้ำอุ่นนิดหน่อย
เยอะมาก
แล้วก็ปรุงรสครับ แซ่บมากฮะ
นี่ใช้สูตรไหมพี่
ดูจาก
สูตรมั่วครับ
อยากใส่ก็ใส่ค่ะ
อยากใส่ก็ใส่ฮะโอเคฮะ แล้วก็ใส่น้ำปลาฮะบีบมะนาวใส่ลงไปเลยครับ บีบมะนาวลงไปฮะ เดี๋ยวค่อยชิมนะครับเมื่อกี้ใส่น้ำตาลไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
เอาน้ำตาลละลายกับน้ำอุ่นก่อน
อ๋อโอเค โหดูหน้าตาแซ่บมากคนฮะให้เข้ากันแล้วชิมครับ
ก็คน หอม
แล้วก็อย่าลืมมาลวกผักครับ ลวกเห็ดของเราครับ ลวกให้สุกนะฮะ
ลวกทีละอย่างก็แล้วกัน
อ่าได้ นะครับเราก็ได้เรียบร้อยครับเห็ดที่ ลวกเรียบร้อยนะครับน้ำยำสุดแซ่บฮะ แล้วก็หมูสับครับ ทำไงต่อครับ
ก็ใส่น้ำยำลงไปเลยค่ะ
ทั้งหมดเลยเหรอ
หมดเลย
โอเคโหแซ่บมาก หมูสับ <coughs> โอ้คือน้ำลายเอือก
แล้วก็คลุกๆค่ะ
คลุกครับ
ลงไปเลยค่ะ
คลุกให้เข้ากันก่อนไหม
อ่า
อืมใส่
คลุกเข้ากันเสร็จใส่ผักเลยครับ ใส่ผัก โหน่ากินนะ แต่รสชาตินี่ว่ากันนะ <laughs> หอมใหญ่ครับ
ใส่หมดไหม
ใส่หมดไปเลย
หมดเลย
ลงหมดเลยนะ
เออ
โอ้มะเขือเทศครับ ขึ้นช่ายฮะ
เล็กเกินไหมหม้อคนเนี่ย
อ่าถ้วยผสมเล็กเกินฮะ
ก็คนคน
เดี๋ยวคลุกครับคลุกครับ คนให้เข้ากันฮะ
เขี่ยผักขึ้นมามันจะได้หน้าตาดี
โอ้ น่ากินมากเลยฮะ นี่คือยวเห็ดครับสำหรับคนรักสุขภาพนะครับ รสชาติก็ไปปรุงกัน ส่วนวันนี้ไปก่อนครับจะไปกินแล้วฮะ สวัสดีค่ะ นี่ครับ ภาพของผู้ต้องหาเผาบ้านคราวที่แล้ว <laughs> โอเคไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้เบื้องหลังความอร่อยครับ
ให้แม่คุณป้าชิมนี่ที่สอง
แม่ไม่กล้าชิมอ่ะ
แม่จะเซ็นเซอร์
ไม่
อ๋อชิมกันใหญ่
มีอะไรบ้างเนี่ย
มีแต่เห็ดกับผัก
อร่อยไหม
เห็ดผักแล้วก็หมูสับครับแม่
อร่อยมากๆแม่ชิมแม่ชิม
อร่อยครับพี่อร่อย
ไม่รู้ว่า
ไออ๋อนี่เห็ดใช่ไหม
แม่เดี๋ยวแม่
เห็ดฮะ
กินข้าวเปล่าเนี่ย
แม่เดี๋ยวครับ
ใส่น้ำหน่อยชิมชิมชิมหน่อยแม่ชิมหน่อย
ชิมก่อนชิมก่อน
นี่ฮะ
น้ำหมก
โอ้ยอย่าทำหน้าผิดหวัง <laughs> อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยเหมือนแม่ทำนะ
โอโอเคโอเค จบตรงนี้แหละแค่นี้แหละ <laughs>